วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยชาวสวนอีกแล้วค่ะ ก็มาพบกับสาวผู้ไทยนะคะ กับบรรยากาศเถียงนาน้อยเหมือนเดิมค่ะ สาวผู้ไทยนอนเถียงนานะคะ เฝ้าหมูเฝ้าไก่ค่ะ วันนี้นะคะ สาวผู้ไทยก็ รู้สึกว่าน่าจะมีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ของคอกสาวผู้ไทยอีกแล้วนะคะ ก็ข้างหลังจะเป็นคอกไก่นะคะ สั่งไก่พันธุ์ไข่มานะคะ ยังทำไม่เสร็จว่าจะทำวันนี้นะคะ ไก่น่าจะมาถึงประมาณวันที่5นะคะ คอกนั้นก็จะเป็น คอกไก่ที่เป็นไก่บ้านแล้วก็ไก่พันธุ์ไข่รวมกัน อันนั้นเราจะเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์นะคะ สำหรับข่าวดีในวันนี้นะคะ ก็สาวผู้ไทยก็ รู้สึกเหมือนว่านี่ค่ะ น้องสีหมอกของเรารู้สึกเหมือนจะตั้งท้องแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่า ท้องเขาจะมีความ ป่องนะคะ แล้วก็ ย้อยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างๆกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันรู้สึกว่ามันจะเห็นไม่ชัดเนาะ คือเขาเพิ่งเป็นสัตว์นะคะ เมื่อ เดือนก่อนๆนะคะ ก็ผ่านมาแล้ว2รอบ แต่เราไม่เห็นนะคะ ว่าตอนตัวผู้ผสมมาเราไม่เห็นนะคะ แต่ว่ารู้สึกเหมือน ท้องเขาจะแบบป่องๆลงมา มันจะแตกต่างกับตอนที่เขายังเด็กนะคะ อันนี้ก็เพิ่งอายุ7เดือนค่ะ นี่ค่ะทุกคน มันจะท้องเขาจะแบบ ป่องๆนะคะ แล้วก็มีหัวนมออกมาแล้วนะคะ ตอนนั้นคือยังไม่มีหัวนมเนาะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะคะ ถ้าผ่านไปอีกรอบนี้นะคะ ก็คือวันที่6ที่7เนาะ ถ้าเขาไม่กลับสัตว์ อีกนะคะ ก็แสดงว่า น้องสีหมอกของเรานะคะ ตั้งท้องแล้วเนาะ ถ้าหลังจากที่ตั้งท้องแล้วนะคะ เรา หมูอาจจะใช้เวลาตั้งท้อง3เดือนนะคะ ถึงจะคลอดเนาะ คอกนี้นะคะ ลูกของน้องสีหมอกนะคะ เราจะยังไม่ขายนะคะ ก็คือเราจะ เอามาเพื่อขยายพันธุ์ต่อคอกออกไปอีกนะคะ เพื่อขยายพันธุ์นะคะ เราจะยังไม่ขายนะคะทุกคน อันนี้ก็เพิ่งให้อาหารเช้าไปนะคะ ต้มบอนใส่รำข้าวนะคะ ถือว่าเป็นการกลับสัตว์ไว มากนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์ไวมาก เพราะว่าเรานับดูนะคะ อายุ6เดือนกว่าๆนะคะ ตอนที่เขาเป็นสัตว์รอบแรกนะคะ ก็คือ วิธีสังเกตก็คือเขาจะไม่มีเมือกนะคะ แต่ว่าจิ๋มเขาจะบวมนะคะ เพศเขาจะบวม แล้วก็ จะมีตัวผู้ตามเหมือนวัวเลยค่ะทุกคน จิ๋มเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ รู้สึกเหมือนท้องเขาป่องแล้วก็หัวนมเขาก็ออกนะคะ ทุกคน ตัวเล็กมากค่ะ คือสาวผู้ไทยก็มีความกังวลเหมือนกันนะคะว่า <laughs> ตัวเล็กขนาดนี้ถ้าเขาท้องจริงแล้วเขามีลูกเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะคลอดเป็นหรือเปล่า <laughs> หมายถึงแบบว่าเขาจะเบ่งเป็นหรือเปล่า เพราะว่าตัวเขาเล็กนะคะทุกคน แต่แม่บอกว่ามันเป็นธรรมชาติของหมูนะคะ หมูป่าเนี่ย อย่างช้าสุดนะคะ ที่เขาจะเป็นสัตว์ก็คือ 8 เดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มเป็นสัตว์ อันนี้คือช้าสุดแล้ว ถ้าไวสุดก็คือ 6 เดือนกว่าๆนะคะ บางตัวก็ 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนจะไม่เกินนี้นะคะ แล้วเขาก็ใช้ระยะเวลาอีกประมาณ 3 เดือนเพื่อตั้งท้องนะคะ แล้วพอเขาคลอดเขาก็จะเลี้ยงลูกเขาแค่อีก 1 เดือน แล้วเขาก็จะกลับสัตว์เลยค่ะ ก็ถ้าเขามีลูกแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แสดงว่า 1 ปีเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตเป็นลูกให้กับเราได้นะคะ 3 ครั้งต่อปีนะคะ ประมาณนี้เนาะ หรือว่าอาจจะแบบถ้าสมมติว่าตั้งท้องตอนนี้นับไปอีก 3-4 เดือนคลอดค่ะ แล้วก็อาจจะรอบที่ 3 อาจจะไปคลอดตอนประมาณเดือนมกราอะไรประมาณนี้นะคะได้ ก็รวมๆเฉลี่ยแล้วก็น่าจะปีหนึ่ง 3 ครั้งได้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดี แล้วก็เราเลี้ยงเราก็ไม่ได้ใช้ทุนเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราจะใช้บอนนะคะ ที่เราหาตามธรรมชาติ ผสมกับรำข้าว แล้วก็หมูป่ามีข้อดีนะคะ คือไม่ต้องกินวิตามินอะไรเขาไม่ป่วยนะคะ เขาไม่ค่อยป่วย อยู่มาก็คือเลี้ยงง่ายมาก เวลาฤดูฝนนะคะ แล้วก็เก็บผักบุ้งในหนองน้ำนะคะ ให้กิน นี่ค่ะ เก็บไผ่พวกนี้ค่ะ ที่มันออกเป็นหน่อ แล้วก็สามารถเอาให้กินสดๆได้เลยนะคะ แต่ว่าในปริมาณน้อยเนาะ แต่ถ้าอะไรให้กินเยอะแล้วก็ต้มนะ กินต้นกล้วย กินบอนนะคะ เป็นการลดต้นทุนไปได้นะทุกคน โอ้ย สาวผู้ไทยดีใจมากนะคะ ก็คือวัวตั้งท้องเนาะ หมูก็ท้องนะคะ แล้วไก่ไข่ที่ทำเป็นไก่ที่จะเอาลูกก็ไข่ทุกวันนะคะ สำหรับไข่ไก่ก็ให้ไก่แจ้ฟักนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอดูต่อไปว่าจะคลอดตอนไหนและจะมีลูกหมูกี่ตัวนะคะ ในท้องของนี่ค่ะน้องสีหมอกเป็นแม่สาวนะคะ ลูกแรก แต่คาดว่าน่าจะท้องเพราะว่าหัวนมเขาออกนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านใดมีเทคนิคดีๆ หรือว่าเคยมีประสบการณ์ในการสังเกตแม่หมูท้องนะคะ สามารถแนะนำสาวผู้ไทยมาได้นะคะ สาวผู้ไทยก็ไม่ชำนาญนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาแปลกตาไปนะคะ ก็เลยคาดว่าเขาน่าจะตั้งท้องแล้วนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ